ประสบปัญหาบ่อยใช่ไหมครับกับ หูฟังที่ไม่ว่าจะราคาแพงแค่ไหนก็ตามมันก็ยังพัน และเราก็ลำบากลำบากที่จะต้องนั่งแกะมันอีกนะครับก็วันนี้ครับผมจะมาสอนในการ พันหูฟังยังไงนะครับไม่ให้มันติดไม่ให้มันพันติดกันนะครับไม่ว่าเราจะใส่กระเป๋าอีท่าไหนก็ตามนะครับ และเราก็ไม่ต้องพึ่งไอสิ่งที่เรียกว่าที่มัดอะไรแบบนี้นะครับ คือบางที มันใช้พันสายได้นะครับแต่ว่าบางทีพอเราแกะปุ๊บเนี่ยอาจจะลืมทิ้งไว้ที่ไหนก็ได้นะครับเราก็จะไม่ใช้ตัวนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับเราก็จะมาเริ่มพับกับ หูฟังที่ไม่มีตุ่ม control ก่อนนะครับ จริงๆวิธีการคล้ายเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็จะมีการมีการวิธีการพับแตกต่างกันนิดนึงนะครับผม อันอื่นนะครับเราก็ต้องแบมืออย่างนี้ก่อนนะครับแล้วเราก็ นะครับเอาหูฟังเนี่ยเราเนี่ยไปพาดไว้นะครับ ให้ตัว ตัวหูฟังเนี่ยมัน ยื่นออกไปแล้วกับพร้อมกับสายนิดนึงนะครับแล้วเราก็ม้วนกับมือเรานะครับ ถ้าเกิดมันมีไอ้ตุ่มตรงนี้ด้วยนะครับเราก็เหยียบสักหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราทำบ่อยๆเนี่ยเราก็จะรู้นะครับว่าเราต้องเว้นไว้เท่าไหร่นะครับผม นะครับแล้วเราก็เหลือสายไว้นิดหนึ่งนะครับสัก ประมาณหนึ่งนะครับผม เอาออกจากมือนะครับ แล้วเราก็ จับ ให้อย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะม้วนอย่างนี้เข้าไป ม้วนให้แน่นๆก็ได้นะครับหรือจะเอาอ่อนๆก็ได้ นะครับแล้วเราก็เอาตัวหูตัวเสียบเนี่ย สอดเข้าไปตามช่องตรงนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูกับฝั่งที่มันมีตุ่มบ้างนะครับเช่น earpod ตัวนี้นะครับถ้าเกิดมันมีไอเขาเรียกว่าอะไรตัวล็อกสายด้วยนะครับแบบนี้นะครับผม ก็จะหนีบไว้ด้วยก็ได้นะครับมันจะได้เรียบร้อยขึ้นอีกนิดนึงนะครับถ้ารูดให้มันสุด นะครับ ทีนี้ครับ เราจะไม่เอาอันนี้ลงก่อนนะครับไม่เอาตัวหูฟังออกลงก่อนแต่เราจะมา วัดกันก่อนนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะแนบไปกับมือเราตรงไหนนะครับ ก็คือให้ตัวเนี้ยมันอยู่กับหลังมือตรงเนี้ยเนี่ย นะครับ นะครับแล้วเราก็ มัดเหมือนเดิมนะครับทำวิธีเดิมเลยนะครับผม แล้วเราก็เหลือสายไว้สักนิดนึงนะครับ แล้วก็มัดเหมือนเดิมนะครับ มัดให้มันเป็นไอ้นี่ก็ได้นะครับ อ่า เป็นคล้ายๆยังไงอ่ะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เห็นปะเออ คล้ายๆกระดูกหมา แล้วก็ ถ้าเกิดมันตึงไปก็เอาออกได้นะครับ ตึงแบบว่าเนี่ย มันอาจจะไม่ถึงสุดก็ หรือว่าจริงๆตึงก็ดีนะครับ เพราะว่าเราจะม้วนเข้าไปแล้วมันก็ไม่ไม่น่าจะเป็นไรนะครับ เพราะไงมันก็ตรงอยู่แล้วนี่นะครับ โอเคนะครับ เราก็มาทดสอบกันเลยนะครับ โดยผมจะใช้ถุงผ้านี่นะครับ ใส่เข้าไป มดชอบขึ้นโน้ตบุ๊กนะครับ ไม่รู้เป็นไรนะครับ ทั้งสองอันเลยนะครับ แล้วใส่เข้าไปนะครับ เราจะไปเดินเล่นกัน นี่นะครับ ก็ยัง ดูดีเหมือนเดิมนะครับผม เวลาถอดเราก็เนี่ยนะครับ ถอดง่ายเหมือนกันนะครับ เอาไอ้นี่ใส่ไอ้รูเสียบออกนะครับ แล้วเราก็ดึงปื๊ด อ่า เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้สายที่สวยงามแล้วเราก็เสียบฟังได้เลยนะครับผม แน่ เงียบๆนะครับผม วันนี้ครับก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight.